สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามี มีดครัวนะคะ มีดครัวแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมีดครัวหรือว่ามีดฟันไม้เข้าป่านะคะ มาให้พี่ๆชมกันทั้งหมด สิบห้า เล่มค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเหล็กที่ทำมาจาก ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเม็ดแบริ่งหรือว่าเม็ดลูกปืนนะคะ ท่อนแบบนี้ค่ะ แม่ค้าได้มาค่อนข้างเยอะนะคะ มาทำมีดให้พี่ๆใช้กันนะคะ เหล็กแบริ่งหรือว่า เหล็กแบริ่งก็คือเหล็กตลับลูกปืนเนาะแต่ส่วนนี้เป็นส่วนของเม็ดของเขานะคะเขาจะมี เม็ดเล็กแล้วก็เม็ดใหญ่นะคะ ท่อนนี้เนาะแท่งนี้เนาะแท่งนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองกิโลนะคะ นำมาทำมีดให้พี่ๆใช้กันนะคะ เพราะว่าเม็ดของแบริ่งเนี่ยเขาจะเป็นเหล็กที่แข็งแล้วก็ทำค่อนข้างยากมากเลยค่ะ แต่ช่างก็ทำได้นะคะ มาดูเล่มแรกกันก่อนค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ เล่มหนึ่งถึงเล่มห้านะคะ จะเป็นทรงบารังเล็กค่ะ ทรงบารังเล็ก <coughs> ทรงบารังเล็กค่ะ แบบนี้เนาะอุ้ยเล็กกระทัดรัดค่ะ เล่มที่หนึ่งใบกว้าง หนึ่งจุดห้า ใบยาว แปดจุดสี่ สัน หก มิลน้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เป็นเม็ด ตลับลูกปืนหรือว่าเม็ดแบริ่งนะคะ เป็นเหล็กที่หายากมากค่ะ ช่างเพิ่งได้มาเนาะ นานๆจะมีครั้งนะคะ ไอ ไอตัวเม็ดนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นไอ วงของเขาเลยเนาะ วงลูกปืนของเขาเนาะ ด้ามจับหกนิ้วคอสแตนเลสค่ะ ด้ามไม้ประดู่นะคะ ดูความคมก่อนเนาะ ด้ามจับหกนิ้ว วันนี้มีสิบห้าเล่มนะคะแม่ค้าจะพูดค่อนข้างเร็วนิดนึงเนาะ ดูความคมค่ะ คมกริบค่ะ เป็นทรงบาลังเล็กนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบเนาะ นานๆแม่ค้าจะทำเอ่อเล่มเล็กๆอย่างนี้นะคะ แบบส่วนมากไม่ค่อยได้ทำค่ะ ต่อไปเล่มที่สองค่ะ ใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาว เก้า นิ้ว สัน เจ็ด มิลน้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัม บาลังเล็กนะคะ ด้ามจับ หก นิ้วคอสแตนเลส บาลังนี่ก็จะเหมาะกับการ ฟันไม้เนาะ แต่ถ้าเล่มเล็กๆแบบนี้ก็เข้าครัวได้เลยค่ะ เข้าครัวสับเนื้อ สับกระดูกได้นะคะ เหล็กแบริ่งก็เป็นเหล็กที่แข็งมากทำยากมากค่ะ โดยเฉพาะเม็ดเม็ดของเขานะคะ เม็ดของเขานี่ทำหลายขั้นตอนมากเลยค่ะ กว่าจะตัดออกมา <laughs> เป็นเป็นท่อนเป็นท่อนก่อนนะคะ มันก็จะยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาเป็นเหล็กที่แข็งมาก ต่อไปเล่มที่สามค่ะ หนึ่งจุดห้า ยาว แปดจุดหก สัน เจ็ด มิลน้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เอ่อบาลังก็จะ สันโคนใหญ่เนาะ สันโคนใหญ่ก็จะไล่ไปอย่างนี้นะคะ เล่มที่สามเล่มหนึ่ง สองสามสี่ห้าก็จะเป็นบาลังเนาะ แม่ค้าให้เล่มละเจ็ดร้อยบาทนะคะแถมฝัก พี วี ซี จัดส่งฟรีค่ะ คมกริบเลยค่ะ ต่อไปบาลังเล่มที่สี่ ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า ใบยาวเก้านิ้วสันหกมิลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เป็นบาลังเล็กนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักหรือโทรนะคะที่ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะ ดูความคมค่ะคมนี่คมหวานเจี๊ยบเลยค่ะ ช่างของเรานะคะถนัดเรื่องความคมอยู่แล้ว <laughs> คมทุกเล่มนะคะต่อไปเล่มห้าค่ะ ใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาว เก้าจุดหนึ่ง สันเจ็ดมิลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัม บารังเล็กที่ทำมาจากเหล็ก เม็ดแบริ่ง ที่พี่หลายและที่พี่หลายท่านถามหานะคะว่าเม็ดแบริ่งเนี่ย เม็ดตลับลูกปืนอย่างเงี้ย มีบ้างไหมก็นานๆนะคะกว่าจะได้เนาะเพราะว่าเขาเป็นเหล็กที่ค่อนข้างหายากค่ะไม่ค่อยมีถึงมีก็มีน้อยนะคะ ต่อไปหนึ่งถึงห้าเป็นทรงบาลังเนาะเล่มหก เล่มหกเล่มเจ็ดจะเป็นทรงแลมโบ้เล็กนะคะแลมโบ้เล็กใบกว้างสองนิ้วใบยาว เจ็ดจุดสอง สันห้ามิลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แลมโบ้เล็กแม่ค้าก็จะไล่จากเล่มเล็กสุดนะคะน้ำหนักเบาแล้วก็ไปหาเล่มใหญ่เนาะ แลมโบ้เล็กก็จะเหมาะนะคะเข้าครัวทำครัวพกพากระทัดรัดนะคะเล็กน่ารักมากเลยค่ะ หนัก ต่อไปเล่มเจ็ดค่ะ ใบกว้าง หนึ่งจุดหก ยาวเจ็ดนิ้วสันหกมิลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เล่มหนึ่งถึงเล่มเจ็ดนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมฝัก พี วี ซี จัดส่งฟรีนะคะ ความคมนี่คมกริบ แบบถ้าเล็กๆแบบนี้กระทัดรัดเนาะใช้พกพาง่ายค่ะเข้าครัวง่ายติดตัวง่ายนะคะทุกเล่มไหมคะมีฝัก พี วี ซี ให้นะคะ หนึ่งถึงเจ็ดเล่มละเจ็ดร้อยบาทค่ะต่อไปเล่มที่แปด เล่มที่แปดจะยาวขึ้นมานิดนะคะใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ใบยาว แปดจุดสอง สันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ เป็นทรงแลมโบ้เล็กนะคะ รอบนี้ช่างเขาได้เหล็กมาเยอะนะคะก็จะทำเป็น มีดชุดเล็กเนาะแล้วก็เป็นชุดใหญ่นะคะถ้าชุดใหญ่ก็ ก็รอสักสองสามวันนะคะจะเป็นชุดใหญ่นะคะแต่ว่าชุดเล็กนี่ก็มีไม่เยอะค่ะ เล่มที่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะเป็นเล่ม เล่มกลางเนาะไหมคะให้ราคาเล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เล่มเก้านะคะเล่มนี้ใบกว้างสองนิ้วใบยาว แปดจุดเจ็ด สันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ เล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แลมโบ้เล็กก็จะเหมาะเนาะบางท่านก็ชอบเข้าครัวทำครัวนะคะ โอ้ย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  คมกริบทุกเล่มค่ะ เล่ม แปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะเล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ กล้องก็ต่ำไปนิดนึง อือ ต่อไปเล่มที่สิบค่ะใบกว้างสองนิ้วใบยาว แปดจุดสาม สันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ แลมโบ้เล็กที่ทำมาจากเม็ดแบริ่งหรือเม็ดลูกปืนนะคะเป็นของเยอรมันนะคะชุดนี้ เอ่อลูกปืนของแม่ค้าจะเป็นของเยอรมันหมดเลยนะคะ ถ้าพี่ๆชอบเนาะเพราะว่าส่วนมากก็ เหล็กของเยอรมันนี่จะเป็นเหล็กที่ดีมากเลยค่ะแข็ง ต่อไปเล่มที่สิบเอ็ด ใบกว้างสองนิ้วใบยาว แปดจุดสี่ สันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เล่มที่สิบเอ็ด แม่ค้าก็วางกล้องต่ำไปค่ะมองไม่ค่อยถนัด คมกริบทุกเล่มค่ะ ร้านแม่ค้าจัดส่งฟรีนะคะแถมปลอก พี วี ซี ให้ทุกเล่มนะคะ ต่อไปจะเป็นค่อนข้างเล่มค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานิดนึง เอ่อ เมื่อกี้เล่มที่เท่าไหร่อะ เล่มที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดเล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็เล่มที่สิบสองถึงเล่มที่สิบห้าเล่มละแปดร้อยบาทค่ะ เล่มที่สิบสองใบกว้างสองนิ้วยาว แปดจุดสี่ สันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะเล่มนี้ แปดร้อยบาทค่ะสำหรับน้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เหล็กที่ทำมาจากเม็ดตลับลูกปืน เล่มที่สิบสามใบกว้างสองนิ้วใบยาว แปดจุดเจ็ด สันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เม็ดลูกปืนเนี่ย เขาจะไม่มีไม่มีเส้นนะคะไม่มีเส้นเหมือนไอตัวตลับลูกปืนเลยเนาะตลับลูกปืนเขาจะมีเส้นเป็นเป็นเส้นเป็น ขีดเป็นเส้นเนาะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะแต่ว่าเม็ดเนี่ยเขาจะไม่มีนะคะ แต่เป็นเหล็กที่แข็งมากแข็งแล้วก็ทำยากมากค่ะ ต่อไปเล่มที่สิบสี่กว้างสองนิ้วยาว แปดจุดหก สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เม็ดแบริ่งเม็ดลูกปืน รอบนี้ช่างเขาได้มาเยอะค่ะแล้วก็ทำมีดหลายทรงนะคะ ต่อไปเล่มที่สิบห้าเล่มสุดท้าย สิบสองถึงสิบห้าเล่มละแปดร้อยบาทนะคะเพราะว่าของเขาน้ำหนักเยอะกว่าเพื่อน เอ่อใบกว้างสองนิ้วยาว เก้าจุดหนึ่ง สันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะเล่มสุดท้ายเล่มที่สิบห้า คอสแตนเลสหมดเลยนะคะ ชุดนี้ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักหรือโทร ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยค่ะ แถมฝัก พี วี ซี จัดส่งฟรีทุกเล่มปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีด ครัวตั้งเออสิบห้าเล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาลังหรือว่าแลมโบ้เล็กเนาะที่ทำมาจากเม็ดลูกปืนหรือเม็ดเม็ดแบริ่งแบบนี้นะคะ เป็นเหล็กที่หายากทำยากมากค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักหรือโทรได้นะคะหนัก วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ